สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฟี้ยวฟ้าวถูกยกเค้าบ้านโดนตัดสายไฟทั้งหลังเสียหายหลักล้านถึงกับน้ำตาคลอเลยทีเดียวเมื่อเดินเข้ามาตรวจงานในบ้านที่กำลังสร้างแต่นักแสดงสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้กลับพบว่าอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดรวมทั้งสายไฟในบ้านถูกตัดยกเค้าไปหมดทั้งหลังซึ่งรวมแล้วเป็นมูลค่าหลักล้านโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิประหว่างเดินดูบ้านและฝากข้อความถึงขโมยที่มายกเค้าว่าทุกอย่างเกิดขึ้นในความฝันและฉันไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆฉันชะล่าใจเพราะคิดว่าเป็นเพียงฝันสุดท้ายกลายเป็นอุทาหรณ์เป็นสิ่งที่เรามองข้ามและไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองไม่คิดเลยจริงๆจนขโมยยกเค้าในช่วงก่อสร้างบ้านและออฟฟิศที่ไซต์งานเอาทุกอย่างไปหมดเฟี้ยวฟ้าวจึงอยากเตือนภัยให้กับเพื่อนๆช่วงนี้โจรขโมยเกิดขึ้นเยอะมากเยอะมากๆเพื่อนๆ save ตัวเองด้วยเนอะไม่ว่ากำลังสร้างหรือเป็นบ้านอาศัยแล้วต้องระวังกันให้มากๆในช่วงนี้โจรเอ้ยขโมยโจรเอ้ยขโมยเอ้ยหยุดคิดที่จะเป็นโจรเป็นผู้ร้ายในสิ่งที่ทำคือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นตลอดถึงสร้างกรรมหยุดเถอะขโมยของผู้อื่นเพื่อให้ตนรอดแต่สร้างความเดือดร้อนมหันต์ให้กับผู้อื่นกรรมมันจะติดตามไปทุกชาติหยุดเถอะควรทำสิ่งดีทำงานสุจริตไม่สร้างเวรไม่สร้างกรรมไม่ทำตนให้ผิดกฎหมายเพราะที่โจรทำคืออาญาหลังจากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ